สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เรามาติดตามชมข่าวสารหมอลำ ของคณะเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร กันนะครับว่ามาอะไรเป็นยังไง คุณแม่นกน้อยอุไรพรนี่ ก็มีชื่อเสียง โด่งดังมาตั้งแต่สมัยอยู่กับเพชรพินทองอยู่กับคุณพ่อนพดลดวงพรมาแล้ว นะครับ ก่อนที่จะมาดังเพราะสถานีวิทยุเสียงสามยอด ของคุณพ่อหลอด จัดรายการนี่จะมาทำให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง ดังขึ้นมา2 ครั้ง นะครับในช่วงอายุของคุณแม่นกน้อยอุไรพร พอมาถึงช่วงที่ผ่านมานี่ คุณแม่นกน้อยอุไรพรก็ตกเขาเรียกว่า ตกที่นั่งลำบาก ชะตาชีวิตหันกลับย้อนกลับจากความรุ่งโรจน์ กลายมาเป็นร่วงโรยตามอายุขัยตามอายุสังขาร คุณแม่นกน้อยอุไรพรไม่มีทายาทสืบสกุล เนื่องจาก ไม่มีลูกนะครับไม่มีสามารถตั้งท้องได้ กับคุณพ่อหลอดนี่ ก็ทำให้อนาคตในการที่จะหาคนมาสืบ สารสมบัติมาต่อ สืบทอด ภูมิปัญญาที่คุณแม่นกน้อยอยู่ นะครับก็จะมีญาติญาติ ซึ่งไม่ใช่ลูกโดยตรงก็คือคุณนางเอกแป้งของเรานี่แหละ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหเสียงอีสานคราวนี้นางเอกแป้งก็ต้องไปหาที่อยู่แล้ว ดูคุณพ่อหลอดป่วยมาแล้วแม่นกน้อยก็ออกมาร้องห่มร้องไห้ ยังไงยังไงเสียงอีสานก็ต้อง หายไปจากโลกนี้อย่างแน่นอน ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่เฝ้าติดตามดู นะครับเพราะว่าคนในวงเสียงอีสานดังๆมีชื่อมีเสียงก็ทยอยเสียชีวิตบางคนก็ออกไปอยู่ที่อื่นกันเป็นศิลปินอิสระบ้าง นะครับ พอมา เราก็บอกว่าหมดอนาคตแล้วเมืองอุดรธานีบ้านผมเนี่ย คุณแม่นกน้อยจะหมดไปแล้วก็คงจะเป็นคุณนกพงศกร นะครับ จากกู่แก้วจะขึ้นมาแทนเป็นคลื่นลูกใหม่หรือเปล่า เมื่อเราหมดหวังจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรแล้วอยู่ดีๆนะครับเขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตคุณแม่นกน้อยอุไรพรก็ไม่รู้เฮียหน่อยโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ กลับมาฟื้นฟูวงเสียงอีสาน ให้ รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล เอ๊ะคุณแม่นกน้อยจะเอาใครมาอยู่ร่วมวง แล้วจะมีชื่อเสียงทำให้วงเสียงอีสานดีขึ้นมา คุณนุกเกอร์กฤษกร นะครับหรือกฤษกรบุญมาเนี่ย จากกาฬสินธุ์จากสะพานเทพสุดา ก็ออกมาจากรัตนศิลป์อินตาเทยราชตอนแรกว่าจะไปอยู่บอยสิริชัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูดีๆก็มาโผล่อยู่ที่เสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพร นะครับแล้วก็การกลับการโผล่มาใหม่ของเฮียหน่อยเสียงอีสานของเรา ก็ทำให้สองคนนี้ขึ้นมาโดดเด่นโด่งดัง มาระยะหนึ่ง ผมก็เฝ้าติดตามว่าคุณนุกเกอร์เนี่ยเขาอยู่เสียงอีสานก็พอมีชื่อมีเขาอยู่ที่รัตนศิลป์ก็พอมีชื่อมีเสียงแล้วทำไมมาอยู่เสียงอีสานซึ่งเป็นช่วงเวลาขาลง แต่พอเราติดตามมาระยะหนึ่งเราก็จะเห็นว่าโอ้โห เมื่อคุณนุกเกอร์ แล้วก็เฮียหน่อยแล้วก็คุณแม่นกน้อยซึ่งมีชื่อเสียงชื่อชั้นอยู่แล้วเนี่ย ก็ไปรวบรวมเอาเหล่าศิลปินรุ่นใหม่ มาได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับคุณท็อฟฟี่อย่างนี้นะครับ น้องฟุตบอลอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายคนที่หน้าตาดีซุ้มเสียงดี ผมยืนยันว่าหน้าตาดีซุ้มเสียงดี เพราะผมไปดู วันที่คุณนุกเกอร์นะครับ เป็นไลฟ์ของตัวเองเนี่ยนะครับ12 เดือน 12 วันที่12 เดือน 12เนี่ย ของคนนุกเกอร์เนี่ย นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าโอ้โห หน้าตาของคนในเสียงอีสานแล้วก็บวกกับเสียงซุ้มเสียงที่ดีมากเลยทีเดียว บวกกับอัธยาศัยไมตรีของเฮียหน่อย แล้วก็ คุณนุกเกอร์ซึ่งเป็นเน็ตไอดอลมาก่อนนี่นะครับ ก็จะทำให้เสียงอีสานฟื้นฟูขึ้นมาได้นอนผมยืนยันอย่างนั้น ในขณะนั้นก็มีคุณป๊อปก็มาอยู่ในที่นั้นด้วยเราก็ได้พูดจาปราศัยพูดคุยกัน ไม่สักเท่าไหร่ครับเสียงอีสานก็ไปรวบรวมผู้คนมาแล้วก็มาเปิดวงออกมา ตอนจะเปิดวงเวลาซ้อมนี่เขาก็ตำหนิเรื่องของรถเวทีบ้าง เฮียหน่อยก็เปลี่ยนจากรถเป็นเวทีนั่งร้าน ก็ เปลี่ยนไปตามแฟนคลับเขาคอมเมนต์ออกมา จะเอาเพลงนั้นมาร้องจะเอาเพลงนี้มาร้องแฟนคลับก็ไป โต้แย้งกันว่าเพลงนั้นน่าจะเอามาใส่ไหมเพลงนี้น่าจะมาใส่ ก็มีการปรับเปลี่ยนจนลงตัวสุดท้ายก็ได้จะไปเปิดวงอยู่ที่กรุงเทพมหานครเพราะว่าจะเปิดอยู่ที่บ้านของตนเองเมืองอุดรธานีก็ยังไม่อนุญาต ก็จำเป็นจะต้องหาที่เปิดไประเหเร่ร่อนไปทางนู้นแหละกรุงเทพไปอยู่ตลาดกีบหมูว่าอย่างนั้น พอไปอยู่ตลาดกีบหมูมันก็ไม่เป็นดังประสงค์ ครับปรากฏว่านั่งร้านกำลังจะทำกันอยู่นู่นลมพัดลมเพฝนตกฟ้าคะนองลงมา พัดเอาซะ นั่งร้านโครมลงมานะครับต่อหน้าต่อตาเฮียหน่อย ซึ่งกำลังไลฟ์สดอยู่ในที่แห่งนั้นพอดี เฮียหน่อยก็ด้วยอุปนิสัยใจคอที่เป็นคนที่ไม่ตกตื่นตระหนกผมเห็นวันนั้นไม่ตื่นตระหนกแกก็พยายามที่จะเรียก คนงานที่กำลังทำเนี่ยคุณพ่อนั้นคุณพ่อนี้ให้ลงมาก่อนลงมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขาก็ยังยืนดูความปลอดภัยของสมาชิกในวง อ้าวพอจะเปิดก็เปิดไม่ได้ในวันแรก ก็มาเจอฝนซะแล้ว นะครับ มาเจอฝนซะแล้ว มาเจอนั่งร้านพังซะแล้วก็ต้องเลื่อนจากตลาดกีบหมู ก็กลายมาจะมาเอาวันนี้16นี่ทดแทนกันนะครับ ต่อไปนี้ผมก็มาดู ผมจะเชิญให้พวกท่านไปดูความเห็นของแฟนคลับเสียงอีสานหรือคนไปชมเสียงอีสาน ว่าเขาไปชมแล้วเขาเกิด มีความคิดอะไรที่เขาไปได้ฟังได้เห็นกันโดยตรงอยู่หน้าเวทีส่วนผมก็ติดตามข่าวสารกับพวกเราทางอินเทอร์เน็ตอย่างนี้แหละ นะครับ ผมจะให้ท่านไปดูคลิปต่างๆที่อันเกี่ยวเนื่องกับเสียงอีสานตะลุยกรุงเทพในครั้งนี้ครับ เชิญรับชมรับฟังครับ
มีแต่คนบอกข่อยว่าอ้ายเจ้ารีวิวเสียงอีสานให้เด้อเพิ่นสิไปเล่นอยู่กรุงเทพวันที่10ฮอดวันที่15เสียกูรีวิวจังใด เพิ่นทันมาเล่นอยู่ ให้เพิ่นมาเล่นก่อนถูกกะจังฟัง คันเว้าถึงเรื่องมาตรฐานของเสียงอีสานน่ะติสมัยตะกี้ติ แดนเซอร์ต้องมายืนเรียงหน้ากระดานเป็นร้อยชุดขนนกต้องมี แสงไฟเลเซอร์นี่หยาบหยาบขึ้นเรื่องฟ้าไฟหลอกกระเทยหั่นเอ้ยตาสุบอดเครื่องเสียงกูว่ามันเปิดแผ่น แต่ว่าปีนี้ขอร้องละขอร้องอย่างหนึ่งละ อย่าให้เด้อแม่อย่ามานั่งอยู่แป้นเวทีร้องเพลงแล้วก็ให้กันเบิ่งเด้อข่อยขอร้องข่อยขอร้องข่อยขอร้องปีนี้อย่าให้ อย่าให้เด้อปีนี้ขอร้องอย่าให้ ไม่เอาไปเบิ่งหมอลำบ่ได้ไปเบิ่งคนไห้ อย่าให้เด้อ ข่อยเฮ็ดเล่นซื่อเด้ออย่าด่าข่อยเด้
ลงมาก่อนครับ ลงมาก่อน นี่บอกว่าไฟดูดนะ ไฟดูดเหรอ มันไม่มีสายไฟจะดูดดิ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะโดน ลงมาก่อนมันสูง หมูหยอง ระวังด้วย หมูหยองลงมาก่อน
มันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วแหม
ไปเถอะ โอ้
ยับออกยับออก
ฮะ
ไม่พังไม่พัง
ไม่ได้พัง ไปนะ มันไม่พังมันแค่หล่นลงมา
ย้อนไปย้อนจาก
ไปแล้วฮะทุกคน ออกมาก่อนครับทุกคน
หลังเวทีอย่าบอกก่อน
จริงครับทุกคน สาหัสปะเมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่ายครับเห็นครับ
ชีวิต พอสุกลงมาก่อน
ปีนี้สร้างผลงานชุดใหม่ยังสดใสเสียงอีสานนกน้อยคอยเจ้าเบิ่งแยง ไม่ติดเสียงอีสานปีนี้ไม่ติด ก็เฮ็ดเลิศแท้เฮ็ดโพดเฮ็ดโพ แดนเซอร์แหมพูดสูภากันสูบมาติกูถามสูดูสูขึ้นมาห่าวเถอะเครื่องเสียงกันอ้ายก็ติดตั้งแต่2 ทุ่มจนหอดเที่ยงคืนกระโพดกระโพ ไม่ใช่นกกระห่าวเพราะไม่ใช่นก โอ้ยผู้ใดใครติเสียงอีสานปีนี้มาเม้นคลิปนี้ได้เลยพร้อมปะทะ พร้อมปะทะผู้ใดตีเสียงอีสานเมื่อคืนนี่เอาเมื่อคืนนี้นะถ้าใครติเสียงอีสานมาเมน เอาไปเลย10 10 10เสียงอีสานมาออนทัวร์กรุงเทพกล้าที่จะมาเปิดวงที่กรุงเทพแล้วแบบเอาอยู่สู่เอาอยู่เอาอยู่อีหลีประทับใจ คอยบ่เคยไปเบิ่งหมอลำตั้งแต่2 ทุ่มคอยไปเบิ่งตั้งแต่2 ทุ่มออนเที่ยงคืนคอยเต้นจนว่าได้นวดเคาน์เตอร์เพน เอาอยู่ จนเราเคยจะได้ร้องเพลงเสียงเสียบ่เฮียหน่อย ร้องนำเพลงมาจุบเองคือมามวนคักแต่สัว ไม่ติดวันนี้ไปอีกไม่ติดไป พี่น้อง ไปเบิ่งเสียงอีสานมาอีกแล้วเสียงเสียอีกแล้ว ว่าวซื่อๆซะมื้อนี้ฝนตก4 ทุ่มครึ่ง อีหยังวะตี ใครเอาอยู่วันนี้คือจักรจันดาวไพเอาอยู่ ยายจักรจันเอาอยู่ ฝนตกเก็บเครื่องเสียงเก็บทุกอย่าง จักรจันลองสดเอิ่นกระเทยเขามากคือเก่า ต้องให้จักรจันถึงไม่มีเหตุการณ์วันนี้ก็ต้องให้จักรจันเพราะว่า ผู้ใดออกจากเสียงอีสานเป็น10 คน20 คนไม่ใช่จักรจันยังกิอยู่ยังไม่ในนกตลอด ควรเอาป้ายแม่ใหญ่จักจั่นนี่ไว้ร่องจากป้ายแม่ใหญ่นกเพราะว่าจักจั่นดาวไพเนี่ย คือ สโลแกนของนกน้อยอุไรพรอีกหนึ่งคน จักจั่นดาวไพนี่คือต้นฉบับของเสียงอีสานอีกหนึ่งคนลองแม่ใหญ่นก น้องแป้งก็ทำไม่ได้น้องแกะก็ทำไม่ได้อีห้อยปั่นนำกูก็เฮ็ดบ่ได้ผู้ใดก็เฮ็ดบ่ได้ไอ้ห้อยปั่นนำก็เฮ็ดบ่ได้ ควรเอาป้ายจักจั่น ขึ้นเสียงอีสานได้แล้ว ขึ้นเวทีเสียงอีสานเลยขึ้นป้ายไฟเลยเพราะว่าแม่ยายจักจั่นนี่ แล้วเอาอยู่ แฟนคลับฉันเชื่อว่านอกจากแฟนคลับแม่ยายนก เกินครึ่งคือแฟนคลับจักจั่นดาวไพ เอารูปแม่ยายจักจั่นขึ้นเวทีได้เลยเด้อขึ้นป้ายไฟคอยบอกเสื้อจักจั่นดาวไพเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ต้องให้ต้องให้ ห้ามมายายจักจั่น ออกมาเป็น10คนผู้ใดออกไปว่องนั่นมาขนาดนี้ จักจั่นก็อยู่กับแม่นกตลอดแล้วก็สโลแกนของ เสียงอีสานคือนอกจากแม่นกคือจักจั่นดาวไพ ต้องให้เด้อแม่เอาเฮียหน่อยเฮียหน่อยต้องมาฟังคลิปนี้ขึ้นป้ายจักจั่นดาวไพรองจากป้ายแม่นก เฮียหน่อยต้องมาเพราะว่า ผลงานเพลงชุดนี้เสียงเสียเพราะเฮียหน่อย
เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเราได้ดูความคิดความเห็นจากคนที่ไปชมติดขอบสนามหน้าเวทีของเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรซึ่งไปตระเวนภาคกลางในครั้งนี้แล้ว นั่นก็เป็นบทการันตีว่าเสียงอีสานได้ฟื้นคืนชีพ กลับมาแล้วก็จะดังระเบิดเถิดเทิงมากกว่าเดิม เพราะใน วงเสียงอีสานแม้จะเป็นวงใหม่แต่ก็มีความรู้ความสามารถกันในทุกคน ทุกคนมีประสบการณ์หลายคนจบ ศิลปะการแสดงมมส.เข้าไปกินนะครับ อีกประกอบกับ วง เสียงอีสานนี่เขามีเครื่องเสียง เสียงอีสานนี่เขาบอกว่า top line เนี่ยอยากจะได้อะไรบอกมาเลย พร้อมเสมอเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงอีสานเครื่องเสียงเราไม่ต้องไปเป็นห่วง ว่าเขาจะด้อยกว่าวงอื่นๆนะครับเขายังรักษามาตรฐานของเสียงอีสานเอาไว้ได้ มีอยู่อย่างเดียวที่ผม มองเสียงอีสานในอนาคตก็คือ อย่าให้มีการร้องเพลง โดยที่ไม่มีหางเครื่อง ไม่มีแดนเซอร์ออกมาเต้นนะครับ เพราะเท่าที่ผ่านมาผมได้วิจารณ์คุณแม่นกน้อยถึงเรื่องของ การแสดงที่เป็นช่วงหนึ่งนะครับสมัยนู้นคุณคำมอดเนี่ย ได้รับบทบาทมากเสียเหลือเกินคล้ายๆกับเป็นหัวหน้าวงเลยทีเดียว มีการร้องเพลงติดต่อกันถึง6เพลง นะครับ ก่อนที่จะเป็น นักร้องคนอื่นได้แสดง นะครับได้แสดงความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปอยากจะเห็นให้เห็นแบบนั้นถ้าอย่างเช่นคนใครเป็นหัวหน้าวงใครมีอะไรเนี่ยก็ให้มันมีแดนเซอร์มีอะไรตามหลังเข้ามาหน่อย ก็จะทำให้มันน่าดู ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เซ็ง ในครั้งนี้มีคนเขาบอกว่าเสียงอีสานกลับมาฟื้นคืนชีพก็จริง แต่ในวงเสียงอีสานไม่มีหมอลำดาราเลย หมอลำดาราก็เพิ่งเกิดมา ต้นเดือนนี้เองนะครับคำกล่าวเรื่องหมอลำดารา นะครับนั่นก็คือ อย่างเช่นระเบียบวาทะศิลป์นี่เขามีหมอลำดาราเยอะ นะครับก็มีคนไปบูลลี่เขาบอกว่าเป็นหมอลำดาราเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ต้อง พ่ายแพ้กลับไปอยู่บ้าน เสียงอีสานไม่ได้ปราศจากดารา เพียงแต่ว่า ใครจะเห็นจุดเด่น ของแต่ละคน ประกอบกับงบประมาณที่มีอยู่เนี่ย ผมว่าอีกไม่นานเฮียหน่อยก็จะสร้าง เสียงอีสานให้เป็นหมอลำดาราได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะคุณนุกเกอร์ตอนนี้กำลังฮิตฮอตที่สุด ในเสียงอีสานนะครับ ฮิตฮอตที่สุดในเสียงอีสานคือคุณนุกเกอร์กฤษกร แล้วก็ต่อด้วยพระเอกหลายคน ผมไปเจออยู่ในเมืองอุดรในร้านส้มตำร้านอาหาร เห็นทุกคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เสียงก็ดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราเตรียมต้อนรับ เสียงอีสานฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่เขาเรียกว่า New Gen New Generation นะครับ มีแต่คนใหม่ๆเข้ามาร่วมวงในครั้งนั้น ตลก ผมไปดูตลกแล้วในวันที่ 12 เดือนธันวาคมก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งก็มองเห็นอย่างเช่นคุณนุกเกอร์นะครับนอกจากเป็นพระเอกแล้วก็ยังไปแสดงตลก เป็นองค์ประกอบของตลกได้ดีพอสมควร สำหรับวันนี้เรามาตามเสียงอีสาน บ้านที่ 555 ของคุณแม่นกน้อยอุไรพรมาถึงตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพจเสียงอีสานนะครับแล้วก็หมอลำแฟนคลับ .com ในการที่เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลมา สุดท้ายนี้ก็ให้กำลังใจเฮียหน่อยเสียงอีสานให้กำลังใจสมาชิกในวง เสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรคุณพ่อหลอด แล้วก็ให้กำลังใจสมาชิกทุกคนที่เป็นแฟนคลับคุณนุกเกอร์แล้วก็แฟนคลับเสียงอีสาน ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพระว่างเชยมังคลังเงินข้ามแก้วอย่าได้ขาดเขินถง ให้ห้องใสด่างท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอุ่นตึง นอนรับให้ได้เงินพันนอนฝันให้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ยางแกงแขนได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านหลายล้านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮียเราลงเถอะ
ไปเถอะ
ออกจากตรงนี้ก่อนไง
ฮะ
ไม่พังไม่พัง
ไม่ได้พัง ไอ้นะ มันไม่พังมันแค่หล่นลงมา
นี่ฮะทุกคนครับ ไปแล้วฮะทุกคน ออกมาก่อนครับทุกคน
หลังเวทีอย่าบอกก่อน
จริงครับทุกคน สาหัสปะเมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่ายครับเห็นครับ
เออ ชีวิต พอสุกลงมาก่อน <laughs> อ่ะเป็นอันต้องได้เป็นอันต้องเลทแล้วฮะวันนี้เมกะเลท เพราะมันหล่นลงมาแล้ว คือมันยังไม่เสร็จไงก็เลยยังไม่ได้โยง เนื่องจากว่ามันยังไม่เสร็จเลยยังโยงไม่ได้ พ่อแกกำลังจะโยงอยู่ฮะแต่มันฝนมาก่อนนะ ทุกคน เป็นไงฮะ เออ